เขาหลุดฟ้าก้นบึงหลายเลยจังหลายเลย ตายไม่ให้เลยเนี่ย
ป้าเดือนมาไหว้พระเนาะค่ะเนาะ
ดีใจหลายเลย
ไหว้พระ
เห็นว่าไหวค่ะ เห็นว่าไหวเลยหัวควรไม่รู้ไม่ถึงเขา
ไหว้พระอั่นห่มขาวอั่นกับแม่เพราะว่าเพิ่นป้าเดือนบ่ได้อั่น อันเพิ่นเป็นโควิดอยู่หลายมื้อก็บ่ได้ไหว้พระนำกันจักเที่ยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าย้านติดโควิดป้าเดือนการ พ่ออั่นตรวจผ่านแล้วก็เลยมาอั่น ไหว้พระมาทำบุญ อันแผ่เมตตาให้
เพื่อเมตตาให้พวกเขาทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
เจ้ากรรมนายเวรนำให้อั่นเทิงเจ้าของนำให้อั่น
ทุกทุกทั่วหน้ากันนั่นละในประเทศไทยนี่
ทุก คนนะคะเนาะ ป้าเดือนก็เลยอั่นมาไหว้พระนี่ห้านพระแม่ป้าเดือน นี่ห้านพระอันนี้ก็มีพระ หลายองค์เนาะค่ะเนาะ อืม แล้วก็มีเชิงเทียนมีหยัง มีขันหมักเบน หลายองค์อยู่เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจป้าเดือนขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า มาอั่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็
เอาไปยืนมั่งดูแม่ยืนไหนเบิ้ง
ขอให้ ขอบคุณ
ยืนไหนเบิ้งนี่กันยืนขึ้นไป
โอ้ย ลุกยากอีกละ
เอายืนไหนแม่เบิ้งนี่กัน
เป้าข่อยยังท้องไงลุกยาก
ยืนนี่ก็ได้
<laughs>
นี่
ข่อยลุกยาก
ต้น
พ่อเขาบ่อยากนั่งตัว
มันไปยากเลย
เออข่อยยืนอย่างเดียว
ยืนไปไกลมัน
เอาแม่มา
ไปเย็นไปเย็นไป
นี่ เห็นเราเห็นบ่นี่
เย็นไปนี่
นี่ป้าเดือนกับแม่เด้อค่ะเด้อป้าเดือนยืนคู่กันกับแม่ป้าเดือนเพราะว่าป้าเดือนนั่น อัน
มันเป็นหวัดใหญ่น่ะนะหัวกระเซ้า
เอาปิดดังนะ
เนี่ย
มันสินั่น <laughs> อันโควิดหัวตาเศร้า อันตรวจแล้วก็ผ่านทั้งแม่ทั้งลูกอยู่เนาะค่ะเนาะแม่ป้าเดือนก็ผ่านแล้ว ป้าเดือนก็เลยมาอั่นไหว้พระ ขอพรนำเพิ่นเพราะว่าคันเตียป้าเดือนกลับบ้านป้าเดือนสิบ่ได้มาไหว้พระอีก
ให้
ส่วนสิได้มาอีกบัดนี้ไปหาเงินหาทองอยู่เนาะค่ะเนาะ ให้
เท่านี้ล่ะ
ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อให้มาอั่น
จ้าจ้า อ่ะ อ่ะ จ้า จ้าอาคุณพระรักษา
กดไลค์กดแชร์ป้าเดือน
บุญรักษาบุญรักษาทุกๆพระองค์เลยเด้อบุญยายให้
ขอบคุณหลายๆ สาธุ
มีความสุขความเจริญ
สวัสดีค่ะ